ใครทำเครื่องที่อื่นแล้วหน้าไม่ยกลองมาทำโปรแกรม Ulthera Prime ที่ Sinota Clinic หน้ายกจริง คือที่แฮนเลือกที่เนี่ยเพราะเขาเดินทางสะดวกมากแฮนมาด้วย BTS เอกมัยนะคะ คลินิกอยู่ที่ห้างเกตเวย์เอกมัยชั้น ห้า เข้าลิฟต์เลี้ยวซ้ายมาถึงคลินิกเลย บรรยากาศในคลินิกเขา luxu มาก มีของให้ทานเล่นนั่งรอด้วย คุณหมอที่ทำหัตถการให้แฮนเนี่ยมีความชำนาญการดีไซน์หน้ามาก ด้วยความที่คุณหมอเนี่ยเคยทำมาหลายเคสมากๆ แล้วเข้าใจปัญหาโครงสร้างหน้า คุณหมอเลือกให้ทำโปรแกรม Ulthera Prime โปรแกรมยกกระชับผิวหน้าเจ็บน้อยแล้วก็พักฟื้นน้อย คุณหมอเลือกให้ทำหัตถการเนี้ยเพราะว่าเหมาะกับปัญหากระเปาะแก้มห้อย คุณหมอประเมินใช้ช็อตที่น้อยนะคะ แต่ก็คือจะได้ผลเยอะ แต่ละคนเนี่ยก็คือจะใช้ช็อตไม่เท่ากัน แล้วคือแบบปัญหาที่เราไม่เคยมองเห็นเลยอ่ะคุณหมอก็คือมองเห็น ระหว่างทำคือชิลจนแปลกใจ เพราะว่าแบบปกติจะเจ็บมาก แต่อันเนี้ยก็คือแทบไม่รู้สึกเลย พอได้มาปรึกษากับคุณหมอก็คือรู้สึกสบายใจ คุณหมอก็คือแนะนำวิธีรักษาแล้วก็ให้ความรู้ ก็คือทำให้รู้สึกสบายใจแล้วก็มั่นใจมากๆว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยจะได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ และแฮนก็อยากจะเปรียบเทียบแบบหน้าหลังจากที่แฮนทำมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นรูปก่อนที่แฮนจะทำแล้วอันนี้คือหน้าปัจจุบันคือแกคือแกเห็นความแตกต่างปะคือกรอบหน้ามันมีความชัดขึ้น หน้ามันเรียวยกแล้วก็ไม่ห้อย ตอนนี้คือแบบเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรอะคือมั่นใจขึ้นมากคือมันไม่ต้องตุงหน้าแล้วอะคือรู้สึกติดใจคือเป็นโปรแกรมที่แบบคงจะต้องทำไปตลอดอะ